iPhone Air 2 กำลังมาแล้ว แต่คุณพร้อมรับมือกับกล้องหลัง 2 ตัวไหม ข่าวล่าสุดจากทวิตเตอร์จีน Digital Chat Station บนวีโบกล่าวว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone Air 2 อย่างจริงจัง และมีข้อมูลที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ iPhone Air 2 จะมีกล้องหลัง 2 ตัว แต่คุณคิดว่า Apple จะออกแบบมันอย่างไรให้พอดีกับโครงสร้างของ iPhone Air ที่บางและเบาเฉียบ ดีไซน์บางๆ แต่ความสามารถแข็งแกร่ง iPhone Air 2 คาดว่าจะยังคงความบางและน้ำหนักเบาเหมือนรุ่นก่อนรวมถึงจอ Super Retina XDR ขนาด 6.5 นิ้วความคมชัดสูง รองรับ Refresh Rate 120 Hz และระบบ Face ID ที่ปลอดภัยเหมือนเดิม แต่จุดเด่นคือการอัปเกรดกล้องหลังเป็น 2 ตัว คาดว่าจะเป็นกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra 48 ล้านพิกเซล ที่จะช่วยให้คุณถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้น คำถามล้ำค่า กล้อง 2 ตัวจะเป็น Spatial Video หรือไม่ หนึ่งในจุดที่น่าสนใจคือกล้องหลัง 2 ตัวของ iPhone Air 2 จะสามารถบันทึกวิดีโอแบบ Spatial เหมือน iPhone 17 รุ่นมาตรฐานหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แต่น่าจะเป็นจุดขายสำคัญของ iPhone Air 2 อีกด้วย Apple จะจัดการกับพื้นที่ภายในอย่างไร iPhone Air รุ่นแรกมีกล้องหลังเพียงตัวเดียว เนื่องจากโครงสร้างภายในที่บางๆ แต่ Apple จะจัดการกับการติดตั้งกล้อง 2 ตัวใน iPhone Air 2 อย่างไร คาดว่า Apple จะปรับการวางฮาร์ดแวร์ภายในโมดูลกล้องหลังให้มีพื้นที่เพียงพอ แต่นี่เป็นเรื่องที่ยังคงเป็นลับของ Apple ประสิทธิภาพสูงขึ้นกับ A20 Pro นอกจากกล้องแล้ว iPhone Air 2 ยังคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต A20 Pro ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่า A19 Pro ที่ใช้ใน iPhone Air รุ่นแรก ซึ่งจะทำให้ iPhone Air 2 รวดเร็วและทำงานได้นานขึ้น อนาคตของ iPhone มากกว่าแค่ Air 2 นอกจาก iPhone Air 2 แล้ว Apple ยังมีแผนเปิดตัว iPhone 18 Series ในปลายปี 2026 รวมถึงสมาร์ทโฟนพับจอได้รุ่นแรกของแบรนด์ และอาจจะมี iPhone 18e ราคาประหยัดในต้นปี 2027 ด้วยดูเหมือนว่า Apple กำลังเตรียมพร้อมที่จะปฏิวัติโลกของสมาร์ทโฟนอีกครั้ง คุณคิดอย่างไร คุณตื่นเต้นกับ iPhone Air 2 หรือไม่ คุณคิดว่ากล้องหลัง 2 ตัวจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การถ่ายภาพของคุณอย่างไร และคุณคาดหวังอะไรจาก iPhone 18 Series พูดคุยกันในส่วนแสดงความคิดเห็นได้เลย